สวัสดีครับตอนนี้นะครับผมอาจารย์แม็กก็อยู่กับนักเรียนทำขนมลาดูรุ่นที่เท่าไหร่ สิบสี่นะตอนนี้ก็มีประมาณอ่าครอบครัวนี้ก็นับเป็นหนึ่งครอบครัวแล้วก็อีกหนึ่งอีกหนึ่งคน
สิบสี่ครับ โอ้ยใช่เหรอ
<laughs> นะชื่ออะไรบ้างครับชื่อ
ชื่อน้องทีมครับ
น้องน้องทีมแน่ใจนะว่าเป็นน้องอันนี้ชื่อพี่อะไร
น้องน้อง น้อง
ลุงแจ้งครับ
ลุงแจ้งอันนี้
น้ำผึ้งค่ะ
น้ำผึ้งนะมาจากไหนครับลุงแจ้งกับคุณน้ำผึ้ง
กำแพงกำแพงเพชรครับ
กำแพงเพชรค่ะ
กำแพงเพชรนะแล้วน้องคุณคุณทีมมาจากไหน
สุรินทร์
มาจากโอ้โห นะสุรินทร์เลยใช่ไหมแล้วคิดยังไงศรัทธาพิฆเนศอยู่แล้วหรือเปล่าเอาคนนี้ตอบทำไมถึงมาเรียนทำขนมลาดูโมทกะ
เอ่อ พอดีว่าผู้ชายอยู่แล้วอะครับก็เลยบอกว่าอยากทำถวายท่านอะไรอย่างเงี้ย
เออแล้ววันนี้ได้ทำแล้วเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ได้ทำ
ก็แบบว่ารู้สึกตื้นตันใจอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก่อนหน้านั้นรู้จักขนมสองชิ้นนี้อยู่แล้วเปล่า
รู้จักครับแต่
แล้วก่อนหน้านั้นก็หาซื้อลาดูมาไหว้เองแต่ไม่ได้ทำเอง
ใช่ครับ
นะหาซื้อที่ไหนไม่ต้องบอกเขา
จุดจุดจุด
นะแต่แต่ซื้อเข้ามานะแต่คราวนี้มาทำเองปุ๊บรสชาติเหมือนเขาเลยแล้วไม่ต้องซื้อเขาแล้ว
ใช่ครับ อร่อยเวอร์ด้วย
แล้วเป็นไงบ้างยากไหมลาดู
ก็ง่ายครับลองมาทำดูครับก็จะรู้
แล้วลาดูกับโมทกะอะไรยากกว่ากัน
โมทากะครับ
โมทกะยากใช่ไหมคิดว่าจะกลับไปทำ
ทำถวายครับ
ทำถวายไม่ได้ทำขายใช่ไหมครับ
ไม่ครับ
นะแล้วเป็นไงบ้างกินฝีมือตัวเองเนี่ยรู้สึกฝีมือตัวเองหลายลูก
ไป
สีสันนะ colorful
ใช่ครับ colorful
รู้สึกยังไงบ้าง การเรียนการสอนในวันนี้
ก็ ดีนะครับรู้สึกว่าเป็นกันเองมาก
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ
พูด
แล้วไงพูดไม่ออกอ่ะถามพี่พี่อันนี้บ้างจะได้ข่าวว่าจะไปทำขายเองด้วย
กำ
ค่ะ
ทำขายที่ไหนครับ
กำแพงเพชรค่ะ
กำแพงเพชรครับ
ไม่เป็นวัดวัดเป็นอะไร
เป็นศาลพี่สวนครับ
เป็นที่ศาลพระอิศวรค่ะ
อ๋อดีมีพิฆเนศด้วยใช่ไหมครับ
มีค่ะ
มีครับ
ให้คนทัวร์ที่มาทัวร์มาไหว้ได้
ค่ะ
ได้ซื้อไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
ดีดีก็ได้บุญไปด้วยเนาะ นะแต่ไปอย่าไปคิดแพงมากนะจะได้ได้บุญแล้วเป็นไงบ้างอะไรยากกว่ากันระหว่างลาดูกับมอตกะ
ครับ
อืมเอโมทกะ
มอตกะคืออันนี้ใช่ไหมแต่อร่อยไหมได้กินของตัวเองดูยัง
ค่ะ อร่อย
อร่อยใช่ไหมแล้วลาดู เป็นยังไงอร่อย
น่าดูอร่อยค่ะหอมค่ะ
หอม นะแล้วก่อนหน้านั้นเออคิดยังไงถึงมาเรียนนะศรัทธาในพิฆเนศหรือว่า
ก็ศรัทธาว่าอยู่ก็ไม่รู้จะไปหาซื้อที่ไหนอะไรอะค่ะ
ใช่ไหมหาซื้อยากใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วมาเจอผมได้ยังไง
ก็ดูดูยูทูบ
ติด
ค่ะ
อ๋อติดตามมานานแล้วเหมือนใช่ไหมแล้วตอนแรก
ค่ะ
แปดพันนี่ว่าแพงมาค่าเรียนแปดพันกว่าเนี่ยแปดพันนิดๆเนี่ย
ก็ตอนแรกว่าแพงคราวนี้แบบ
แล้วทำไมถึงมา
เราแบบ
ยอมจ่าย
ศรัทธาแล้วก็ไหว้ด้วยอะค่ะแล้วไม่รู้จะไปหาซื้อที่ไหนก็ ยอมเสีย
เออใช่ไหมแล้วเป็นไงบ้างมาเรียนจริงๆเกินแปดพันไหม
มันก็คุ้มค่าค่ะ
คุ้มค่าใช่ไหมก็คือเกิดไม่ว่าอ่าแปดพันเดี๋ยวได้คืนกลับมาแปดล้านแปดแสนแปดล้าน
ค่ะ
ครับ
นะขอให้ได้นะครับเออแล้วเอ่อคิดว่าเรากลับไปเนี่ย
ค่ะ
จะลองทำเลยไหมหรือว่าพักไว้ก่อน
ลองทำเลยค่ะ
ลองทำเลยจะเริ่มขายเมื่อไหร่
วันที่ยี่สิบแปด
ไปเดือนนี้แล้วใช่ไหม
ครับ
ลองกลับไปทำต้องฝึกทำก่อนนะครับต้องไปฝึกซ้อมก่อนไม่ใช่ไปขายนะฝึกซ้อมก่อนจะแน่ใจเนาะว่าตัวเองทำได้ขอเป็นกำลังใจให้นะครับขอให้ได้ประทานพรนะครับนะส่วนอันนี้ไม่ได้ขาย
ใช่ครับ
จะทำถวายเองจะทำบ่อยไหมถวายเอง
กับทุกอาทิตย์มาครับทุกวันพระ
โอ้สาธุนะขอให้พระเนตรประสาทประสิทธิ์ประสาทพรเนี่ยนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ